แม่ชีเราไม่ได้เก็บตังค์เลยนะสอนหมดนะสอนฟรีไปดูแลฟรีรักษาฟรีตลอดเลยเพราะว่าอาตมาก็เป็นพระนะพระก็รู้ดูว่าไม่ค่อยมีกระตังแต่อาตมาพระมีกระตังนะ <laughs> เพราะว่าสอนข้อหนึ่งเนี่ยมีได้พระไม่เหมือนพระทั่วไปนะดูพุงก็รู้นะ8เห็นไหมมีโอกาสรีบคว้าเลยหลวงพ่อเนี่ย เป็นไงบ้าง8นี่คือว่าอะไรนะเห็นไหมหาปัญญามีโอกาสรีบคว้ารีบเลยและปีนี้เห็นไหม มีแสวงหาอะไรเยอะเลยนะหลายๆอย่างนะโอเค279ใครตกเลข9บ้างเห็นไหมเลข9ปีนี้ตกเลข9ก็คือว่าเดือนนี้ตกเลข9ก็เหมือนกันมาเรียนรู้มาศึกษาด้านจิตวิญญาณด้านพัฒนาตัวเองก็เหมือนกันที่จริงอันเนี้ยในมุมมองของตัวเลขเนี่ยมันเป็นเครื่องมือนะในความรู้สึกอาตมามันไม่มีอะไรมันเป็นเครื่องมือถ้าอาตมาไม่มีตัวเลขเนี่ยจะให้มาพูด4วันเนี่ยอาตมาไม่รู้จะพูดอะไรอาตมาพูดไม่จบแต่พอมีตัวเลขเนี่ยเราให้อาตมา4วัน5วัน6วันให้7วันอาตมาเชื่อว่าพูดไม่จบนะ ยังมีอะไรเยอะแยะเลยที่มันสามารถที่จะดึงดูคุยมาได้เหมือนกันเลข9เนี่ยมันเลข7เนี่ยเราเจอคนเนี่ย เลข9เลขอะไรเนี่ยรหัสชีวิตเนี่ยเราเจออิสลามแล้วก็เอาธรรมะในแนวอิสลามเราเจอคริสต์กันในแนวคริสต์เราเจอพุทธกันแนวพุทธเต๋าก็ในแนวเต๋าหรือว่ามันสามารถที่จะดัดแปลงได้มองแต่ละมุมเนี่ยไม่เหมือนกัน มันแต่ละศาสนาไม่เหมือนกันตัวเลขเหมือนกันอาตมาถอดรหัสให้อิสลามก็มีแล้วพุทธก็มีแล้วคริสต์ก็มีแล้วอะไรมีหมดเลยบางทีมันก็ไม่รู้มันทำไมแม่นน่าดูนะมันแม่นเหมือนกับว่ามันเอาธรรมะหรือว่าเอาอะไรของเขาเนี่ยแทรกเข้าไปได้เลยนะ ในเลข9สองการพัฒนาตัวเอง257โอ้โหก็เรียนรู้เห็นไหม257หลวงพ่อเริ่มเข้าใจละสัจธรรมว่าอ๋อทำไมตัวเองถึงอะไรนะ ตัวเองถึงอะไรนะเรียนช้าน่าดูเลยตั้งแต่ไหนไรไม่เข้าใจตัวเอง การกระทำเรียนช้ามาก เพราะอะไรวะหลวงพ่อว่าอ๋อ IQ 1นี่เอง ใช่ไหมหลวงพ่อครับรู้ตัวเองว่าเวลาหลวงพ่อปฏิบัติทำอะไรคนอื่นปฏิบัติแป๊บเดียวอ๋อได้ญาณ1ญาณ2ได้โสดาได้นะแต่หลวงพ่อนี่นั่งแล้วนั่งอีกนั่งแล้วนี่โอ้โหกว่าจะได้เดินจงกรมเท้าแตกเท้าเลยนั่งหลังเจ็บหลังเจ็บเอวกว่าจะได้ นี่แหละเพราะว่าเลข1นี่แหละ ความคิดนี่โอ้อยากจะไปเร็วน่าดูนะอยากจะไปไกลน่าดูแต่ว่าความคิดมันไปอยากจะปฏิบัติอยากจะไวๆแต่การกระทำมันคำว่าภาษาจีนนะลิงอู้การที่จะ เราจะเจอครูบาอาจารย์หรือว่าบรรลุธรรมที่แบบง่ายๆเนี่ยว่าสอนเรื่องบางทียากๆให้เป็นง่ายๆบางทียากง่ายเรื่องง่ายๆให้เป็นยากๆเราก็เลยก็ไม่เห็นอะไรแต่พอมาเรียนวันนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องถึง7วันละแค่2วันปุ๊บเนี่ยเราเริ่มกระจ่างละอ๋อเริ่มเห็นละเริ่มรู้จอเริ่มเข้าใจสัจธรรมละทำนองนี้โอเค268ก็เหมือนกันถ้าเป็นเดือนนี้วันนี้นี่เสียดายไม่มีใครมาขายหวยถ้าหลวงพ่อจับให้สักใบนี่คนแย่งกันตายเลยนะอาจจะไม่แน่นะ268นี่คือว่าให้คนอื่นรวยได้ เดี๋ยวต้องถามโปรตุ้ยว่ารวยยังไงอ๋อลูกศิษย์มาอยากได้หวยหลวงพ่อจับให้คนละใบละใบ หลวงพ่อปกติหวยใบละเท่าไหร่นะ80 บาทใช่ไหมหลวงพ่อให้คนละ200 บาทหลวงพ่อเก็บมา100 บาทพอแล้ว <laughs> เราลองทำบุญเนี่ยเราไปวัดห้วยปลากั้งเนี่ยนะ จะขึ้นไหว้พระเนี่ยไหว้เจดีย์มันหน้าเจดีย์เนี่ยมีคนเนี่ยยื่นใบหวยไม่ใช่บัตรพลังประตูนะครับว่าช่วยทำบุญ200 ใบหนึ่งคนก็ถือไปดูมันเป็นตึกมาคนเข้าไปเป็นร้อยเป็นพันมันก็ต้องถูกสักคนหนึ่งในนั้นนะ เสร็จแล้วก็เหมือนกันคนไปซื้อข้างล่างซื้ออะไรมันก็เหมือนกันมันไม่ได้ทำบุญแต่อันนี้อ่ะทำบุญวัดให้100เอาอะไรนะให้เจ้ามือ100แล้วก็อันนี้นะที่จริง268นี่ก็โอเคอยู่นะ โอเคเมื่อกี้เห็นไหมแต่มาถามว่าใครจะออกไปข้างนอกก็ยกมือหลวงพ่อยกคนแรกเลย <laughs> เพราะเลข5นี่แหละโอ้ยอยู่นี่2 วันแล้วเบื่อน่าดูเลยเนี่ยไม่ใช่ไปได้ อันนี้เนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยบางทีใจหลวงพ่อไม่อยากจะอยู่แล้วนั่งตูดร้อนแล้วเห็นลูกศิษย์จะไปเที่ยวเราก็จะไปเที่ยวด้วยเดี๋ยวอาตมาว่าชุดนั้นหลวงพ่อสักชุดหนึ่งดีกว่าชุดอาตมาเนี่ยเดี๋ยวไปก็อาตมาไม่ใช่ <laughs> วันนั้นอาตมาไปปุ๊บโอ้โหคนมันแน่นน่าดูเลยแต่มาลูกศิษย์อาจารย์เดี๋ยวใส่หมวกจานแบนให้นะหมวกจานแบนอาตมาไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้วันนั้นนะคนซื้อให้มาโอ้พอใส่ปุ๊บเนี่ยคนไม่กล้าเข้าใครเลยเดินไปไหนชน <laughs> มันเป็นออร่า <laughs> โอ้ยวันนี้ไม่เอาแล้วน่าจะเอาหมวกนั้นไปด้วยนะกันฝนด้วยนะเวลาเขาเดินไปไหนปุ๊บคนไม่กล้าชนนะ <coughs> โอเค เลข5คือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยว